สวัสดีค่ะทุกคนมาพบแจ่มศรีบ้านนา
สวัสดียามแลงแลงนะจ๊ะทุกคนนี่แจ่มศรีบ้านนา
จ้า วันนี้แจ่มศรีบ้านนาก็ได้มารีวิว
ได้มีโอกาสมารีวิวตี้วัด
ที่วัด ยางกวง
ยางกวง ติดกับกาดประตูช่อง จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า อันนี้รอบๆ แถวหน้าวัดยางกวง เข้ามาแล้วนะทุกคน เข้ามาหน้าวัด วัดยางกวงก็จะมีสิงห์อยู่สองตัวอยู่หน้าวัดนะทุกคน มีป้ายหน้าวัด แสงไฟสว่างไสวมากๆ จ้า อันนี้โซนหน้าวัดนะเจ้าทุกคน อันนี้ลานหน้าวัดเข้าไปนะเจ้า วัดยางกวงจะมีพระเจ้าทันใจ ด้านล่างก็จะมีองค์ของพระนเรศวรอยู่ตวยหนึ่งองค์นะเจ้า ใผมีโอกาสก็มากราบไหว้สักการะบูชาได้นะเจ้า วันนี้โอกาสดี แจ่มศรีบ้านนาได้มากราบไหว้เป๋นวันพระตวยเนาะ เป๋นวันจันทร์ วันตี้ 13 กุมภา อันนี้จะเป๋นโซนด้านหน้า จะมีตี้นั่งเล่นรอบๆ นี่ตวยนะเจ้า จะมีพระพุทธรูปอยู่ใต้ต้นโพธิ์ จะมีแสงไฟส่องสว่างมากๆ
ไหว้ก่อน ไหว้พระพุทธรูป
มีพระพุทธรูปอยู่ใต้ต้นโพธิ์ อยู่ตรงที่เรานั่งเล่นนั่งพักผ่อนหย่อนใจ
สวยสดงดงาม มีไฟส่องสะท้อน
ตรงนี้ก็จะเป๋น
ด้วย
ผีเสื้อวัด ถ้าจะมีงานหยังก็จะมากราบมาขอ
ตรงนี้จะเป็นผีเสื้อ
บอกกล่าวผีเสื้อวัด ตรงจุดนี้เปิ้นฮ้องผีเสื้อวัด ทุกวัดจะต้องมีนะเจ้า ทุกวัดจะต้องมีผีเสื้อวัด มีงานสมโภชเกี่ยวกับวัดวาของเฮาก็จะมาบอกมากล่าวเปิ้นก่อนนะเจ้า ตรงจุดนี้ทุกวัดจะต้องมีนะเจ้า ไปรอบๆ
วันนี้จะมีการฟังเทศน์ฟังธรรม
ตรงนี้ก็จะเป๋นวันพระวันศีล เปิ้นก็จะมาฟังเทศน์ฟังธรรมกั๋นนะเจ้า
มีญาติโยมมาฟังธรรม
ฟังเทศน์ฟังธรรม วันพระวันศีล รับพร
กันนะคะ
ยามแลงๆ ยามเย็นๆ นะเจ้า
แจ่มศรีบ้านนาก็ได้
จะมีเปิ้นต้นโพธิ์ จะมีพระพุทธรูปอยู่ใต้ต้นโพธิ์ตวยนะเจ้า วัดเปิ้นงามสวยสะอาดสะอ้านมากๆ นี่โซนด้านในนี่ก็จะมีพระธาตุ พระธาตุนี่จะเป๋นสีขาว ธาตุสีขาว
พระร่วมกับญาติโยมก็ทำ
ธาตุประจำวัดนะเจ้า องค์พระธาตุประจำวัด มีไฟส่องสว่าง สะท้อนแสงสวยมากๆ เลยนะทุกคน
ธรรมกับเขาด้วย ได้มีโอกาสมารีวิวรอบๆ ในวัด บรรยากาศดี
รอบๆ วัดเปิ้นก็จะอุดมสมบูรณ์ด้วยเป๋นต้นโพธิ์ ร่มโพธิ์ร่มไทร
แล้วก็สวยสดงดงาม
ใผมีโอกาสมากาดก้อมก็มากราบไหว้ขอพรพระเจ้าทันใจ พระนเรศวรได้นะเจ้า ด้านหน้าก็จะมีสิงห์อยู่สองตั๋วอยู่ด้านหน้าวัด ประตูทางเข้ามาเลย อันนี้ลานจอดรถได้ ลานกว้างขวางจอดรถยนต์ได้ ใครมาติดต่อกับพระที่วัดมาจอดรถในด้านนี้ได้นะเจ้าทุกคน
กับองค์ พระจอมแม่คือองค์พระนเรศวรนะคะทุกคน อยู่ด้านล่าง
วัดเปิ้นกว้างขวาง สะอาดหูสะอาดต๋านะเจ้า นี่เป๋นตี้ไว้รถของท่านพระอาจารย์ อันนี้ประตูทางเข้ามานะเจ้า ประตูทางเข้ามา ตรงกันข้ามก็จะเป๋นตลาดประตูก้อม
โซนที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจยามแลงนะคะทุกคน ตรงเนี้ยจะมีที่นั่งให้เราด้วย มาอ่านหนังสือ
แจ่มศรีจะถ่ายรอบๆ หื้อผ่อนะเจ้า นี่ยามแลงๆ นะเจ้า ยามแลงๆ ค่ำๆ นี่พระเจ้าทันใจสวยมากเลย
เข้ามาจอดได้เลย ถ้าใครมาทำธุระในวัด มาฟังธรรม มาถวาย
ใครเข้ามาผ่อมาชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ตวยนะเจ้า
มาติดต่อกับพระอาจารย์ในวัด มีงานอะไรก็มาจอดรถด้านใน
ถ้าภาพมันสั่นมันเบลอก็ขอโทษขออภัยด้วยนะเจ้า คอมเมนต์มาบอกมากล่าวแจ่มศรีบ้านนาได้เนาะ จะได้ปรับปรุงแก้ไขนะเจ้า
ทางทิศเหนือจะมีพระธาตุสีขาว
นี่จะเป๋นโซนตี้เปิ้นทำวัตรเย็นนะเจ้า เปิ้นทำวัตรเย็น วันนี้เป๋นวันศีลวันพระนะเจ้า แจ่มศรีบ้านนาก็ได้ถ่ายรอบๆ มีโอกาสมากราบมาไหว้ตวย ก็เลยมาถ่าย อันนี้จะเป๋นธาตุนะเจ้า ธาตุสีขาว มากราบมาไหว้ มาขอพรองค์พระธาตุเปิ้นได้นะเจ้า อยู่โซนด้านเหนือนะเจ้า โซนด้านเหนือ อยู่ขวามือเฮาเข้ามานะเจ้า วัดเปิ้นกว้างขวาง สะอาดสะอ้าน อันนี้จะเป็นทางออก
นี่ประตู
ตรงนี้ทางออก ตรงนี้ก็ได้เดินออกไป ประตูเล็กๆ ตรงจุดนี้ก็เป็นที่นั่งกินลมชมวิวยามเย็น
จุดนั่งเล่น นั่งชม
เบาๆ ฟังธรรมนะเจ้าทุกคน
จุดตรงนี้ก็จะ
นี่จะเป็นทำวัตรเย็น วันนี้วันศีลพอดีเลย เปิ้นก็มาทำวัตรเย็น มารวมจุดรวมพลกันตรงนี้
ทุกศีลจะอยู่ตรงนี้
หน้าพระพุทธรูป
รวมพลในวันทำวัตรเย็น วัดยางกวงติดกับ
มีตี้จอดรถกว้างขวางนะเจ้า ใผมาบ่มีตี้จอดรถมาได้เลย รถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์มา เข้ามาจอดด้านในกั๋นได้เลยนะเจ้า วัดเปิ้นสะอาดสะอ้าน ใต้ต้นโพธิ์ก็จะมีพระพุทธรูป
มาขอพรได้
จุ่มเย็น ใผมานั่งพักก็ได้ มานั่งพัก มานั่งผ่อนคลายเครียดตี้ในวัดนี้ได้เลยนะเจ้าทุกคน มากราบไหว้ขอพรพระเจ้าทันใจตี้วัดยางกวงกั๋นได้เน่อ ใผเข้ามาแล้ว มาขอพร มีทั้งพระเจ้าทันใจ พระนเรศวรได้กั๋นเลยเน่อ มาขอพรเปิ้น
ก็จะเป็นพระนเรศวรนะทุกคน
แจ่มศรีบ้านนาก็ไปขอพรมาแล้ว
กลางวันก็มาได้ทุกคน มากราบมาไหว้
ใผเข้ามาฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ตวยเน่อเจ้า
ฝากกดติดตามช่องแจ่มศรีด้วยนะทุกคน สวัสดีค่ะ โชคดี
แจ่มศรีบ้านนาขอฝากจบคลิปไว้เพียงเต้าอี้ก่อน